วันนี้ทิชาจะพาทุกคนไปที่นี่ดีกว่า Huacachina Oasis แหล่งน้ำธรรมชาติกลางทะเลทรายแห่งเดียวในประเทศเปรู โอเอซิสแห่งนี้จะตั้งอยู่ที่เมืองอิคาที่ห่างจากเมืองหลวงลีมา ใช้เวลานั่งรถประมาณ ห้า ชั่วโมง ทรายที่นี่เป็นทรายที่ค่อนข้างละเอียดเวลาเดินก็จะเดินยากมากๆ แถมอากาศยังร้อนสุดๆ กิจกรรมที่ห้ามพลาดที่โอเอซิสแห่งนี้นี่เลย การขี่ dune buggy หรือรถ four wheel นั่นเอง ตะลุยไปทั่วทะเลทรายเลย คนขับจะพาเราล่องขึ้นล่องลงเนินทรายอย่างนี้สนุกมากๆ เห็นความละเอียดของทรายนั่นไหม ขนาดรถยังขับยากเลยแล้วเราล่ะ เป็นคนก็เดินยากเหมือนกัน ดูหน้าตาของความสนุกนี้สิ และกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนี่เลยค่ะ คือ sandboarding คือเอาบอร์ดเนี่ยไถลลงมาแบบนี้เลยจะยืนหรือจะนั่งก็ได้ หรือจะนอนลงมาก็ได้ กิจกรรมนี้ก็โคตรสนุกเหมือนกัน อันนี้ห้ามพลาดจริงๆ ห้ามพลาดห้ามพลาดวาคาชิน่าเนี่ยเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กมีประชากรประมาณร้อยคนเอง
ขับมันชิบหาย
ล้อมรอบไปด้วยต้นปาล์มและต้นยูคาลิปตัส และโอเอซิสแห่งนี้เกิดจากน้ำใต้ดินที่ซึมขึ้นมาตามธรรมชาติ และขึ้นชื่อว่าเป็นโอเอซิสแห่งเดียวในทวีปอเมริกาใต้เลย